ดิบเลยดิบเลย เกี่ยงไปเลย โอ้ ยังแต่หอยน้อยๆนี่ ดิบไปเลยนี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวลิดกะอยู่ไร่อยู่นาพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปเบิ่งข้าวไร่ข้าวนาบ่าวลิดมันจะงามส่ำใดเนื่องจากว่า ฝนตก สองสาม มื้อนะออกป่าบ่ได้ก็เลย พาทุกคนไปเบิ่งข้าวไร่ข้าวนา และมื้อนี้สิพาทุกคนไปกินข้าวอยู่นาเลยทุกคน อืมจะน้อยก่อนเราไปกินข้าวอยู่นากะ เฮาย่าง เลาะเบิ่งข้าวนาก่อน หรือข้าวไร่มันจะงามส่ำใดด้นแล้วบ่ได้มาทุกคน โอเค ไปชมกันเลยไป นี่คือข้าวนา ไร่ที่สองทุกคน ปีนี้ถือว่างามกว่าปีกายเด้ ปีกายนี่ก็โอ้ทุกคนเลยได้แต่ ห้ากระสอบ ทางเทิงคือแม่นเขาให้จะน้อยสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่ง มันจะสุกส่ำใดแล้วทุกคน ลองไปนั้นก็แม่นไร่สุดท้าย สองไร่ ก็คือที่เห็นนะทุกคนยังบ่ทันได้สุกปานใด นี่ มื้อนี้ บรรยากาศดีทุกคนเลย บอกเลยว่าดีขนาดบรรยากาศมื้อนี้นะ แบบ ฝนหากระเช้าตกมื้อเช้านี่นะ แบบตกสองมื้อสองคืน อยู่บ้านข้อยนะ โอ้หมากหุ่ง หน่วยใหญ่ๆเลย มีแต่หน่วยใหญ่ทุกคน ปลูกอยู่คันนา ข้าวกะ พองามอยู่ เป็นแบบว่านาโคกทุกคนนา เฮากะ ขาดน้ำคือที่เว้า น้ำน้ำก็บ่อยากมี นี่คือต้นมะพริกนี่ ต้นมะพริกทุกคน อันนี้คือต้นมะฮุ่งนะยังน้อยๆ เข้าพวกนี้ก็หูดหมดแล้ว ยังแต่ทางเทิงทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งทางเทิง เข้ามันจะสุกทำไดแล้ว โอ้เห็นคือสิสุกแล้วทุกคน โอ้ต้นมันนี่สูงขนาด ปีกายนี่ก็เทียบปีนี้บ่ได้ทุกคน ปีนี้ยอมรับว่า งามนะ อันนี้คือไฮ่ทางเทิงไฮ่สุดท้ายทุกคน นี่ ตามคันหน้าก็มีแต่หมากนัดล้วนๆเลย ทางลุ่ม ได้สามไฮ่ ไฮ่สุดท้ายก็เฮาได้โจะปีนี้นะ บ่ได้เฮ็ดทุกคน ปีหน้าบางเทื่อก็จะได้เฮ็ดต่อเลย นาเฮาก็มีห้าไร่ทั้งหมดนะ นี่หัวไข่ทุกคน ตะไคร้ภาษาไทยเอิ้นว่าตะไคร้ <laughs> นี่คือหัวสิไข่ บัดนี้ เฮาก็สิพาทุกคนไปเบิ่ง ข้าวไร่ต่อ มันจะงามส่ำใด โดนแล้วบ่ได้มาทุกคน มาตั้งแต่ข้าว กำลังออกหมากนะ เกือบสามอาทิตย์แล้วบ่ได้มา นี่ก็โอ้ข้าวจนสิสุกทุกคนเลย นี่ คักหลาย นี่แหละทุกคนคือ ข้าวไร่ของบ่าวลิดนะ งามบ่งามก็คือให้ เอฟ ซี เบิ่งทุกคน ให้ เอฟ ซี ทุกท่านต้องได้เบิ่งทุกคน งามบ่งามก็ ก็เป็นหมากหน่วยใหญ่อยู่เลย นี่ บ่าวลิดมากะตั้งแต่ดนๆทุกคนจนตกใจ เข้าจนสิสุกแล้วป๊อทุกคน ทางเบื้องหลังนะ สุกแล้วได้ มีแต่ ประมาณ ยังสองสามทิศก็ได้หูดแล้วทุกคน ประมาณยังสองทิศได้หูดแล้ว โอ้ทางนี้นะ ต้นมีแต่สูงๆมาเลยทุกคน เบื้องนี้นะ เหมาะกับบรรยากาศดี บรรยากาศมื้อนี้ก็ ยังมีครึ้มฝนหน่อยหนึ่งนะ คือว่า มื้อนี้ก็คือสิบ่ตกดอก ฝน คือสิหมดแล้วทุกคน ตกมาแต่เมื่อวานซืนนี้นะ โอ้ มีแต่เฮาพาทุกคนไปฮอดจุดนี้ก่อน ทางเทิงแหละเฮาไปบ่ได้ทุกคน เฮาสิพาทุกคนไปจุดนี้ก่อน เนื่องจากว่าเฮาย้านต้นข้าวมันล้มนะ เฮาก็เลยย่างบ่ได้แบบว่า เห็นบ่ต้นข้าวมันยังสุกแล้วมันก็ล้มง่ายเฮาไปนะ ก็เลยแบบว่าเฮาบ่ไปดีกว่า เฮาเบิ่งเท่านี้ก็คือที่เห็นทุกคนข้าวก็ส่ำกัน นี่ทางเทิงก็ส่ำกันหมดแล้วข้าวนะ บัดนี้มีแต่สิพาทุกคนไปกินข้าวก่อนนะ กินข้าวอยู่เถียงนาพุ่นแหละ อืมเฮาก็คือแบบอาหารก็คือหอยแดงก็หอยแดงคือแบบเอาดิบเลยทุกคน จุดิบเลยนะ คือแบบนั่นแหละเดี๋ยวก็เฮาไปเบิ่งนำกันไป บัดนี้เฮาก็สิออกไปเถียงนาพุ่นแหละ เฮาก็ต้องได้ค่อยไปทุกคนคันว่าไปย่างไวนี่นะโอ้ข้าวนี่อาญะหมดเลยล้มหมดเลยนะ เฮาต้องค่อยไปโอ้แคมให้หกขนาดบ่ได้ทางบ่ได้หยังเลย ตั้งแต่มันเป็นไร่ปอบ่ดีนะโอ้หมักนัดไก่สุกแล้วนี่หมักนัดที่ปลูกตามคันนาอุ๊ยนี่นะกำลังเกิดเป็นหมากแล้วทุกคนนี่เบอร์นี้ก็เข้าทางคันก็น้ำเจาะหมดแล้วนี่น้ำไหลออกไปหมดเลย ตอนนี้คือฮอดเถียงนาแล้วทุกคน นี่หอย หอยแดง กล้วย ตัดลงกินโลดทางเทิงก็สิมีมะอึนี่มะอึ มีโตง มีหยัง ลมวอยวอยทุกคน เย็นสบายดี อยู่เถียงนา บรรยากาศดีขนาดทุกคน บัดนี้เดี๋ยวเฮาสิตำหมากเผ็ดก่อนนะ ตำหมากเผ็ดสิจุนะ หอย อืมสิกินข้าวก่อน เดี๋ยวเฮาสิตำ ตำหมากพริกก่อน นี่ ตำใส่กระบองไม้ บองกระบองไม้ไผ่ และ ต้องใส่ขิงพร้อมเลยนี่ ขิง ถ้าบ่ใส่ขิงแล้วกินบ่ได้ดิบทุกคนเฮายอม เฮาต้องใส่ขิงก่อน อืม มื้อนี้ก็มาสองคนนะ ต้องใส่ขิงนี่ ขาดขิงบ่ได้เลยกินดิบ เราต้องล้างก่อน นี่ ประมาณนี้ทุกคน หอยดิบเลย กับแจ่วขิงนะ เดี๋ยวสิกินลองเบิ่งให้ทุกคนเบิ่ง มานี่ ดิบเลย ดิบเลยดิบเลย อืม
บอกไม่ได้ มาจ้ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ ดิบเลย สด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  อืม เน่าแล้วเน่าแล้ว โอเค อืม จุหอยดิบ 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 อืม ก็ผ่านการกินหอยจุทุกคนก็ ประมาณนี้ คือจะเบิดแล้วนะ เหลือแต่แจวแจวก็เสียเมื่อ ก็เบิดดอกแจวเขาก็ตำลาย หอยก็ เหลือน้อยเดียวก็จะเบิดแล้ว กินลายเลย นี่นะ เกลี้ยงไปเลย ยังแต่หอยน้อยๆนี่ ดิบไปเลยนี่ เก็บมาแต่หน้าแหละ เอาเลยแหละ เบิ่งนะ จุดิบ <laughs> ก็แซ่บอยู่ได้ทุกคน ก็พอได้กิน คันเฮาลวกแห้งคักนะลวกแบบ ตำกับบักหุ่งโอ้คักเลย ก็โอเคทุกคนผ่านการ พาทุกคน ไปเบิ่งข้าวไร่ข้าวนาแล้วก็ กินหอยจุอยู่เถียงนาก็ประมาณนี้เนาะ มีแต่คลิปนี้ คลิปสั้นก่อน <laughs> ขอติดนี้คลิปยาวเอาคลิปหน้าก่อนทุกคน โอเคก็ คลิปนี้ก็ ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบทุกคน มีแต่ เจอกันโอกาสหน้าคลิปต่อไปนะคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย